สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ForFree Crypto เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็จะมาหน้าเป็นเว็บบอทขุดเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้าไปกำลังใจผมเนาะแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ถ้าอยากดูรายละเอียดก่อนก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ช่อง แล้วก็มาที่วิดีโอนะครับ ผมได้ลงคลิปไม่ว่าจะเป็นเว็บขุดเว็บเคลมเว็บดูโฆษณารีวิวการถอนเงินเข้ากระเป๋าต่างๆก็มีนะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนที่ชุมชนจะหาเพื่อนๆดูคลิปจนจบแล้วไม่ถูกใจไม่ถูกใจก็เพื่อนๆสามารถกด unfollow ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนลิงก์ไว้ให้ก็ให้เพื่อนๆคลิกลิงก์เข้ามาเลยเนาะโอเคเพื่อนๆคลิกลิงก์เข้ามาก็จะเจอหน้าประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆจะต้องได้สมัครก่อนนะนะครับเพื่อนๆจะต้องได้สมัครก่อนนะครับโอเคตรงนี้นะเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งหนึ่งในในหนึ่ง ไอ ดี น่ะนะครับในหนึ่ง ไอ ดี เราจะใช้สอง ไอ พี นะนะครับเพราะว่าแอดเคยเขาเรียกว่าอะไรอ่าถ้าอ่าผมได้เคยทำมือถือแล้วก็ทำคอมพิวเตอร์อะไรแบบเนี้ยพร้อมกันมันจะบล็อกผมเลยนะครับนะโอเคก็เพื่อนๆกดไปที่ Register ก่อนนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่ได้สมัครเนาะนะครับกดเข้าไปเลยนี่ก็หน้าตาคล้ายๆกันนะครับตรงนี้ให้เราเอาอีเมลนะครับเอา Gmail ที่เราใช้สร้างกระเป๋า Expresscrypto มาใส่นะครับตัวนี้สร้าง password แปดตัวเนาะที่สำคัญนะครับตรงนี้เพื่อนๆให้ไปเอา ไอ ดี ของกระเป๋า Expresscrypto นะครับนะมันจะมี ไอ ดี ให้เราเอานะครับโอเคอ่าเดี๋ยวผมขอหากระเป๋า Expresscrypto ก่อนนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้สมัครกระเป๋า Expresscrypto ก็เดี๋ยวจะเป็นลิงก์มาให้นะครับก็มันเหมือนกับการที่เราสมัครเว็บไซต์ทั่วไปอ่ะเนาะนะครับก็คือให้เพื่อนๆ copy ไอ ดี ตัวนี้นะเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆจิ้มตรงนี้ทีนึงนะครับมันจะมีคำว่า copy อะไรประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่มันก็จะมีการแจ้งเตือน copy นะโอเคทีนี้เรากลับไปที่เว็บไซต์ครับนี่ก็ให้เพื่อนๆมาวางใส่ตรงนี้เลยนะนะครับมาวางใส่ตรงนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็เพื่อนๆมาแก้ captcha ตรงนี้นะครับให้มันเป็นมาติ๊กถูกเนาะนะครับให้มันเป็นมาติ๊กถูกหลังจากนั้นก็เพื่อนๆกดล็อกอินได้เลยนะครับและมันก็จะถามว่าเราจะจดจำ password ไหมเนาะก็แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับส่วนผมก็ได้สมัครไว้แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะขอล็อกอินนะครับหลังจากที่เราสมัครเข้าระบบแล้วเนี่ยมันก็หน้าตามันเหมือนกับเว็บบอททั่วไปนะเพื่อนๆนี่ประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น coin ของเราเอาไว้บอทเนาะตรงนี้จะเป็น point เอาไว้แลก เจ้าตัวคูณนะครับเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับเจ้าตัวบล็อกแรกนี้มันมีมันมีแค่ multi coin นะนะครับมีมาแค่ multi coin นะครับ ส่วนตัวที่สองในตัวนี้นะครับ Expresscrypto มันจะมี Faucetpay เนาะ Faucetpay ตัวนี้เราจะต้องได้ไปตั้งค่ากระเป๋าก่อนนะครับแล้วก็ balance balance ตัวนี้ก็คือ เราสะสมเอาไว้ในเว็บไซต์ของเขาแล้วเราค่อยถอนทีเดียวอะไรแบบนี้ก็ได้แต่เพื่อนๆเลยนะครับได้แต่ความสะดวกเนาะ โอเค อ่าตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นะครับเข้าไป ตรงนี้นะครับ อ่าดูซินี่ ถ้าหากว่าเราอยากจะเอาตัวคูณเยอะๆเนี่ยก็มาดูตรงนี้นะครับมันจะมีเงื่อนไขนะ นะครับนี่ถ้าหากว่า ได้เราจะได้สองเท่าก็ เราจะต้องมี point อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับนะสามเท่าก็หนึ่งร้อยสิบ สูงสุดก็คือสิบเท่านะครับห้าร้อย point เนาะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค นี่เจ้าตัวเหรียญก็มีเยอะนะครับ โอเควิธีการหา coin ก็ มันจะมีสองแบบนะเพื่อนๆตรงนี้นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆมาคลิกตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ มีการดู short link แล้วก็ พี ที ซี นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนมากดสองตัวนี้เพราะว่าถ้าหากว่าเรามากดตรงนี้นะเพื่อนๆตรงนี้นะสามขีดตรงนี้นะครับ สามขีดเนี่ยถ้าสมมติว่าเรา กดไปที่ short link หรือ พี ที ซี เข้าไปนะครับการดูโฆษณาเนี่ยมันจะอยู่ในหน้านี้มันจะไม่เปิดแท็บใหม่หลังจากนั้นแล้วมันก็จะย้อนกลับมันค่อนข้างยากนะเพื่อนๆนะครับค่อนข้างยากนะผมแนะนำ ให้เพื่อนๆเนี่ย มามามาตรงนี้ดีกว่านะครับคลิกตรงนี้เนาะนะครับคลิกเข้าไปเลย นี่มันก็จะเปิดแท็บใหม่ให้เราแท็บนี้เลยมันจะค่อนข้างง่ายนะครับถ้าสมมติว่าเราจะบอทเราก็มาที่แท็บนี้อะไรแบบนี้นะครับมันก็ค่อนข้างง่ายดีกว่าเนาะนะครับโอเคนี่ก็จะเป็น short link ก็ให้เพื่อนดูได้เลยนะครับก็ผมจะมาแนะนำเลยนะเจ้าตัวการโดยโดย short link เนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรยากเนาะนะครับมันมีประมาณนี้นะครับ อย่างเช่น สมมติว่าเราจะดูโฆษณาโอเคมันมาที่แท็บนี้นะแท็บเดิมนะครับเราจะอยากจะดูโฆษณาก็เพื่อนๆมาที่ พี ที ซี ตัวนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยมันก็จะเปิดแท็บใหม่ให้เรานี่ นะครับประมาณนี้เลยนะตรงนี้นะครับมันจะมีแท็บใหม่สามแท็บขึ้นมา ตอนนี้ผมมีโฆษณาเหลืออยู่ที่หนึ่งโฆษณานะครับก็คือตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวที่เราดูไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะดูก็ตรงนี้นะครับเราจะได้แปดสิบ coin นะครับนะกดไปที่ watch ได้เลยนะครับนี่หลังจากนั้นมันก็จะดิ้งแบบนี้มาให้เราก็ให้เรากด start ตรงนี้ได้เลยนะครับกดเข้าไป แล้วมันก็จะมีเจ้าตัวขีดตรงนี้นะเพื่อนๆมันค่อยๆเลื่อนไปแบบเนี้ยนะครับนะให้มันเต็มและหลังจากนั้นก็มันจะมีเจ้าตัวให้เรา แก้ captcha นะนี่ I'm not a robot นะครับนี่แบบนี้เลยนะ ก็เสร็จแล้วนะเพื่อนๆง่ายๆนะครับ แนะนำนิดนึง ในส่วนของ point ตัวนี้นะครับเราเอามาจากการดู short link แล้วก็ดูโฆษณานะครับในในส่วนของการดู short link เราจะได้ สี่ ครั้งต่อต่อสี่ สี่ สี่ coin นะครับขอไปสี่ point สี่ point ต่อครั้งนะครับในส่วนของ พี ที ซี เราจะได้สอง สอง coin ต่อครั้ง นะครับสอง point ต่อครั้งนะขออภัยนะครับ หลังจากนั้นพอเพื่อนๆเราทำเสร็จแล้วเนาะนะครับเราอยากจะบอทต่อก็มาเพื่อนมาที่แท็บเดิมที่เราได้อัน ได้ได้ได้เข้ามาเนาะนะครับหลังจากนั้นถ้าหากว่า coin ตัวนี้เนี่ย coin หรือ point ตัวนี้มันไม่ขึ้นก็ให้เพื่อนๆกด refresh นะ ครับกด refresh หนึ่งครั้งมันก็จะขึ้นนะครับถ้าหากว่าเราไม่กดมันก็จะไม่ขึ้นเนาะนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะ โอเคถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะบอทเข้าเอ่อ Faucet Pay นะนะครับกดไป สมมติว่าเพื่อนๆอยากจะเข้า Faucet Pay เนาะ Faucet Pay ครับขอไป ก็เพื่อนๆคลิกเข้า Faucet Pay แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องไปตั้งค่ากระเป๋าก่อนนะครับโดยเพื่อนๆเข้ามาที่ตรงนี้สามขีดตรงนี้นะครับนะเข้าไปเลยอ่าแล้วก็เลื่อนลงมามันจะมีเจ้าตัวเชฟขออภัยครับ Chain Profile นะอ่านพี่ก็ขอไปด้วยนะครับนะครับ Chain Profile นะครับกดเข้าไปเลยเราจะต้องตั้งค่าอีเมลนะนี่ตัวนี้นะครับเลื่อนลงมาตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะนะครับเพื่อนๆจะต้องเอาอีเมลมาใส่พอเพื่อนๆใส่แล้วมันก็จะมีคำว่าอ่า chain อยู่แถวๆเนี้ยนะครับมันจะมีคำว่า chain อ่า save save chain อะไรประมาณเนี้ยนะครับมันจะอยู่แถวนี้เนาะก็ให้เพื่อนๆอ่าเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่เข้าใจขั้นตอนไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเคหลังจากนั้นก็เพื่อนๆมาที่สามขีดเนาะถ้าหากว่าเราอยากจะบอทนะครับ กดมาที่สามขีดนะครับแล้วก็มาที่ auto ตรงนี้เนาะกดเข้าไปเลย นี่มันก็จะพาเรามาหน้าหน้าแรกเนาะนะครับ สมมติว่าผมจะผมจะเขาเรียกว่าอะไร นะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะผมจะเอาเข้า balance นะครับผมจะบอทเอาไว้ในเว็บไซต์ของเขาก่อนแล้วก็ค่อยถอนทีเดียวอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เพื่อนๆเลือกได้เลยเนาะส่วนผมก็จะเอา balance นะครับนี่ แล้วก็เลื่อนลงมาถ้าเพื่อนๆมี มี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  point ตัวนี้นะครับมี point ก็เพื่อนๆกดตัวนี้แล้วก็สามารถกด unlock ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาเนาะ นะครับมันจะมีอ่านี่เหรียญค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนตัวผมก็จะเอา Solana เหรียญของ ชิบะนะครับ แล้วก็เหรียญเงินเหรียญทอง นี่ผมก็จะเอาสี่เหรียญนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราเลือกเยอะ เวลาตัวนี้ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นก็เพื่อนๆกด Run Faucet ได้เลยนะครับ กดเข้าไป ก็มันเหมือนกันนะเพื่อนๆ เหมือนกับเว็บบอททั่วไปที่ ผมเคยได้แนะนำไปนะครับ ประมาณนี้เลย เราสมมติว่า เขาเรียกว่าอะไรเพื่อนๆอยากจะหา coin แบบหา point ต่อก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมันจะมีสองแท็บที่เราเปิดไว้เนาะนะครับ ผมแนะนำให้ไม่ต้องปิดนะแท็บเนี้ยนะครับ ไม่ต้องปิด เนาะสมมติว่าเราอยากจะดูอ่านี่ อ่า short link นี่เราคลิกเข้ามาก็จะเจอเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับ อยากดูโฆษณาก็แท็บนี้นี่ประมาณนี้นะครับ ก็จะง่ายเนาะ นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันครบทุกๆหนึ่งนาทีแล้วกันนะครับ โอเคเอ่อเวลามันก็ครบหนึ่งนาทีแล้วนะ นี่ประมาณนี้แล้วเพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้ ก็ได้แหละนะครับ ทุกๆหนึ่งนาทีนะ ทุกๆหนึ่งนาทีนะครับ โอเคอ่าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าอ่า เราได้เท่าไหร่แล้วอะไรแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดมาที่ back to main menu เนาะ back to main page นะครับขออภัย นะครับ หลังจากนั้นก็เพื่อนๆมาที่สามขีดตรงนี้นะครับ ไปดูว่าเรามี coin เท่าไหร่เนาะ นะครับ แล้วก็มาที่ bit withdraw นะครับ ถ้าหากว่าตอนที่เรายังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรยังยังไม่ได้ บอทเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยนะเพื่อนๆนะครับ ผมเอาสี่เหรียญแล้วก็จะมีสี่เหรียญนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ เราสามารถตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นของ Solana ถอนขั้นต่ำก็คือ หนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นชาโตชิ ถ้าเป็นของชิบะก็หนึ่งร้อย นะครับเนาะถ้าเป็นของนี่เหรียญพวกนี้มันก็จะมีบอกนะครับ ประมาณนี้เลย ถ้าเพื่อนๆไม่อยากรอก็ให้เพื่อนๆเลือกไปที่กระเป๋า Faucetpay หรือเลือกที่ Expresscrypto ได้เลยนะครับเพื่อนแล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนเลยนะครับ ส่วนผมก็จะเอาแบบนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวจะเป็นลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าหากว่าท่านใดที่ไม่เข้าใจขั้นตอนไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาทยอยตอบให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัดไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ